สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูโปรยพัชรีค่ะ
และคุณครูปาค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูโปรยและคุณครูปา ก็จะให้เด็กๆได้ทำท่าทางประกอบและร้องเพลง เพลงนี้มีชื่อว่ารักแม่เท่าฟ้าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาร้องเพลงและทำท่าทางประกอบไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉันมีแต่ใจที่ให้แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกลรักแม่กว้างใหญ่กว่านั้นไม่จากไปไหนเมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวันลูกซึ้งและขอบพระคุณจะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจจึงทดแทนค่าสิ่งนั้นจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้ว่านานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนมแม่ของฉันมีแต่ใจที่ให้แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกลรักแม่กว้างใหญ่กว่านั้นไม่จากไปไหนเมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวันลูกซึ้งและขอบพระคุณ แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วัน แรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปีพ้นผ่าน ให้รู้ว่านานเท่านาน ไม่คิดลืมค่าน้ำนม
ค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนหัวข้อเรื่องพระคุณของแม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เด็กๆ
พระคุณของแม่ คำว่าแม่ คือผู้ให้กำเนิดหรือบุพการีที่มีพระคุณอย่างมากมายต่อลูก แม่อุ้มท้องลูกเป็นระยะเวลาเก้าเดือน ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้ลูก ยอมลำบากตรากตรำทำงานหนัก และเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน เพื่อมาเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้ความรักและความอบอุ่นกับเรา ดังนั้นเด็กๆ เป็นลูกต้องเป็นเด็กดีและเชื่อฟังบุพการีด้วยนะคะ
ทักษะวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูมีคำศัพท์คำว่าแม่ มาให้เด็กๆได้ลองออกเสียงและสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ พยัญชนะต้นของคำว่าแม่นะคะ มีตัวอักษรค่ะ คือตัวมอม้า อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ มอม้า เดี๋ยวเราลองมาสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ มอแอแมแม่เอกแม่ สะกดพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ มอแอแมแม่เอกแม่ ทักษะวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์นะคะคำว่า
Mother.
อ่านออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Mother.
มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ตัวแรกก็คือตัว M O T H E R
Mother.
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Mother.
แปลว่าแม่ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือค่ะ หนังสือเล่มนี้คือหนังสืออ่านตัวเลขค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าเลขหนึ่งค่ะ หน้านี้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านและออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เลขหนึ่งอาราบิก คำอ่านว่า หนึ่ง เลขหนึ่งไทย ภาษาอังกฤษนะคะ one one แปลว่าหนึ่งค่ะ เท่ากับจำนวนมีแมวอยู่หนึ่งตัวค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ของวันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หนึ่ง สีเทียนค่ะ สอง ยางลบค่ะ สาม ดินสอค่ะ สี่ ก็จะเป็นใบงานบูรณาการหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ ใบงานบูรณาการนะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำชี้แจงที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีรูปภาพแม่และลูกค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆก็ระบาย ส่วนที่เป็นผมก่อนนะคะ ผมเราจะใช้สีดำหรือสีน้ำตาลระบายผมนะคะ เด็กๆเราจะระบายคุณแม่ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูนะคะก็จะเลือกชุดค่ะ ระบายตรงเสื้อนะคะเด็กๆ เด็กๆเลือกสีตามจินตนาการเลยค่ะ ว่าจะให้คุณแม่ใส่ชุดสีอะไรค่ะ คุณครูก็จะเลือกให้คุณแม่ใส่ชุดสีฟ้านะคะ เด็กๆสามารถเลือกชุดให้คุณแม่เป็นสีส้ม สีเขียว หรือว่าสีชมพูก็ได้ค่ะ และอย่าลืมเทคนิคที่คุณครูปวยเคยแนะนำไปนะคะ เด็กๆ คือระบายสีให้อยู่ทิศทางเดียวกันค่ะ ลงน้ำหนักมือ ให้ กดสีให้แรงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแรงจนสีเทียนหักค่ะ แบบ กดให้น้ำหนักสี ให้ออกชัดเจนค่ะ ตอนนี้ชุดของคุณแม่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ คุณครูก็จะระบาย ผิว ในส่วนของหูค่ะ เก็บรายละเอียดตรงหู แล้วก็ใบหน้าค่ะ เลือกใช้สีครีมนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาระบายสีค่ะ ในส่วนของผมของเด็กทารกนะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีข้างในวงกลมด้วยค่ะ
เมื่อเด็กๆระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำว่า หนูรักแม่ที่สุด แล้วก็เขียนเลยนะคะ เขียนหอหีบ นอหนู สระอู อ่านว่าหนู รอเรือ ไม้หันอากาศ กอไก่ อ่านว่ารัก สระแอ มอม้า ไม้เอก อ่านว่าแม่ ทอทหาร สระอี ไม้เอก อ่านว่าที่ สอเสือ สระอุ ดอเด็ก อ่านว่าสุด อ่านรวมกันนะคะเด็กๆว่าหนูรักแม่ที่สุด เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆและผู้ปกครองก็ประเมินผลงานด้วยค่ะ แล้วนำใบงานนะคะมาส่งคุณครูโปรยและคุณครูปาที่โรงเรียนด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อเล่นของตัวเองนะคะ เด็กๆ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องพระคุณของแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูโปรยและคุณครูปาก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย